สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูหญิง นางสาวสุมินตราภมรพลครูกิจกรรมบำบัดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมนะคะ มีคลิปกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ มาฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ที่สามารถนำไปฝึกลูกๆของเราในที่บ้านค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเขียนหนังสือค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะที่ครูหญิงจะมาสอนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการจับดินสอเขียนหนังสือนะคะจะสังเกตว่าเด็กๆบางคนนะคะยังไม่สามารถจับดินสอได้ถูกวิธีในการเขียนหนังสือ วิธีการจับดินสอที่ถูกต้องก็คือนิ้วโป้งนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะคะ ส่วนการเคลื่อนไหวเราจะเคลื่อนไหวเฉพาะข้อแขนนะคะหรือแขนส่วนปลาย ในบางคนเนี่ยก็จะมีการจับดินสอในลักษณะแบบนี้คว่ำมือนะคะ หรือว่าจับช้อนเวลาทานข้าว ก็จะยังกำทั้งอันไม่สามารถหงายแขนแล้วก็จับเข้ามาตักอาหารเข้าปากได้นะคะ กิจกรรมแรกที่คุณหญิงจะช่วยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการจับดินสอก็คือกิจกรรมที่เราหาได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ก็คือไม้หนีบผ้าค่ะ เพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อของนิ้วมือนะคะ ผู้ปกครองสามารถใช้ไม้หนีบผ้าที่มีอยู่ตามบ้านนะคะ ฝึกลูกๆของเราได้เลยค่ะ ใช้ไม้หนีบผ้านะคะหนีบ แบบนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อนิ้วมือนะคะ เพื่อทำให้การจับดินสอได้อย่างมั่นคงเวลาเตรียมพร้อมในเรื่องของการเขียนหนังสือค่ะ เสร็จแล้วเราก็ให้เด็กๆนะคะ หนีบออก กิจกรรมที่สองนะคะ เป็นกิจกรรมการฉีกกระดาษ Torn Paper Art นะคะ ก็คือจะให้เด็กๆนะคะ ฉีกเศษกระดาษที่มีอยู่ตามบ้านค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถใช้เศษกระดาษที่เหลือใช้จากที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาเพิ่มกำลังของแขนและมือให้กับเด็กๆได้โดยการใช้มาฉีกกระดาษด้วยกันค่ะ อาจจะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมเล่นกันภายในครอบครัว หรือถ้าเป็นกิจกรรมที่จะมีจุดมุ่งหมายเป้าหมายก็คืออาจจะให้พอฉีกแล้วก็คือทากาวแล้วก็แปะตามรูปต่างๆนะคะ เป็นรูปร่างได้ค่ะ กิจกรรมที่สามนะคะ กิจกรรม Finger Paint ค่ะ ก็คือใช้นิ้วมือนะคะ จุ่มสีแล้วก็กดไปตามรูปภาพนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของการจับหนังสือ รู้ตำแหน่งทิศทางนะคะ วัสดุอุปกรณ์เราก็จะมีสีน้ำทั่วไปธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็พอเราผสมสีเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เด็กๆใช้นิ้วมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วชี้ นิ้วโป้ง หรือว่านิ้วกลางนิ้วอื่นๆนะคะ จุ่มสีลงไป แล้วก็ จุดลงไป ในกระดาษที่เราเตรียมเป็นรูปร่าง หรือว่าเราปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีผู้ปกครองก็สามารถทำเป็นรูปวงกลม แล้วก็ให้เขาอะค่ะ ใช้นิ้วชี้นิ้วอื่นๆนะคะ จุ่มสีแล้วก็แปะ สีลงไปแล้วก็จุ่มลงไปนะคะ สำหรับกิจกรรมทั้งสามกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ครูหญิงได้แนะนำท่านผู้ปกครองไปฝึกลูกๆเด็กๆที่บ้านนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่เตรียมความพร้อมทางด้านทักษะในการเขียนหนังสือ ที่เราจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไม ลูกนะคะอายุห้าปีแล้วยังไม่สามารถจับดินสอได้อย่างมั่นคง ตักข้าวรับประทานอาหารยังหกเลอะเทอะนะคะ แล้วก็ยังมีการเขียนที่จับดินสอสเปะสปะระบายสีไม่อยู่ในกรอบนะคะ กิจกรรมทั้งสามกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมทักษะในเรื่องของกำลังกล้ามเนื้อของแขนแล้วก็มือสามารถควบคุมการจับดินสอได้อย่างถูกต้องค่ะ ผู้ปกครองสามารถนำกิจกรรมทั้งสามนี้นะคะ ไปฝึกลูกๆเด็กๆของเราได้ที่บ้านในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ที่ไม่ได้มาโรงเรียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหญิงขอฝากกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ